โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็พบกับโปรแกรมวิเคราะห์บอลดูสกอร์เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับเมื่อวานนะครับเราก็วิเคราะห์ไปในคู่ของเอาบวกนะครับพบกับไม้ศูนย์ห้าก็เอาบวกแพ้ไปนะครับสองประตูต่อสามนะครับก็อดไปนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับสำหรับใครที่ตามสูงแรกก็ยังได้อยู่นะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะไปวิเคราะห์ในคู่ของคริสตัลพาเลซนะครับพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมวันนี้ในพรีเมียร์ลีกนะครับโอเคครับผมมาดูกันนะครับสถิตินะครับผมห้านัดหลังสุดของคริสตัลพาเลซเจ้าบ้านนะครับวันนี้ห้านัดหลังสุดนะครับผมทำได้เก้าประตูนะครับอันดับสิบหกคะแนนสองนะครับส่วนแมนยูนะครับผมทำได้สิบสองประตูนะครับอันดับสิบคะแนนหกนะครับผม ส่วนราคาต่อรองวันนี้นะครับก็เป็นทางของทีมเยือนนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมเปิดราคามาต่อที่ปปนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามลูกนะครับเดี๋ยวเรามาคำนวณกันเลยนะครับ โอเคครับผมใครที่กำลังสนใจนะครับอยากจะได้ตัวช่วยนะครับโดยใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับผมก็สามารถรับไปช่วยในการวิเคราะห์ได้นะครับผมวิเคราะห์บอลลีกได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับโปรแกรมตัวนี้นะครับไม่ไม่เชื่อก็รอดูวันนี้ได้เลยนะครับเป็นบอลลีกนะโอเคมาดูผลการคำนวณนะครับคู่คริสตัลพาเลซพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับผมก็จะมีโอกาสสกอร์สูงนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แนะนำให้เล่นไปที่สูงแรกก็ได้นะครับผมส่วนโอกาสชนะนะครับวันนี้ก็เป็นทางของทีมเยือนนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีอยู่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซนะครับมีอยู่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะห่างกันมากพอสมควรอยู่นะครับผมก็สามารถเล่นตามโปรแกรมไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ไม่น่าจะพลาดอะไรนะครับผมไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลยนะครับผมชนะแน่นอนนะครับหรือว่าไปเล่นที่สูงครึ่งแรกครึ่งหลังก็ได้นะครับ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับมีโอกาสที่จะสูงอยู่นะครับผมก็สามารถตามได้เลยนะครับใครที่สนใจอยากจะได้โปรแกรมตัวนี้นะครับมีทั้งสูงแรกวิเคราะห์วันละคู่วิเคราะห์สามคู่นะครับผมหรือจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับผมแค่สมัครเล่นนิดเดียวนะครับผมก็สามารถเข้าได้ทั้งหมดเลยนะครับผมโอเคสำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมทักมาแล้วกันนะครับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ